Kita tu kunci dengan latte.
Latte.
Hmm, yo ลูกค้า kita wahai yang ke latte. Yo ค่านิยมlah ni ni mau makan kafe. Yo วัยรุ่นอ่านิยมกินกาแฟ yo แต่ก่อนtu กระแส brown sugar dulu lah
Hmm.
air nampan gini. Tapi lah ni ni yo วัยรุ่น yo แบบ tubik ko ศิลปิน banyak ke baju tak ada. Tra tengok ramai-ramai pergi kedai kafe mana jadi ทุกคนtu pandai แต่งกายแต่งกาย boleh. แต่งกายในนองapa dah? Parti molek lah. อ๋อมีเพจใน
Ke ni?
ไอจี
Pek ke apa?
วาริอ่าเพจชื่อว่าวาริ
Waris warisan.
Warisan Coffee Warisan Coffee กาแฟมีลาเต้อเมอ๋อแล้วก็เอสแล้วก็มอคค่าแล้วก็ยังไม่มีกาแฟอ่า lagi lah hok lain tu hok dirty avocado ยังไม่มีlagi lah อ่ามีแต่พวกนี้ ก็เรายังไม่ได้เปิดร้านแบบอ่าสปอร์ทุกอย่างมีแล้วแบบตัวดอกก็ค่อยๆเพิ่มเติมปกติbanyak มีสตรอเบอรี่เสาวรสอ่าบลูแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็นมสดลูกค้าส่วนมากนี่ก็จะเป็นอ่าลูกค้าสุปอจะมา relax ไงมาพูดคุยโม้กันกันเนี่ยส่วนใหญ่tu nak mari lek malam.
วัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นจะมายังไม่มีที่ที่ที่ relax อ๋อกลางคืนแล้วก็ด้วยด้วยด้วยสถานที่มาระบัวนี้น้อยมาก น้อยมากที่จะมีพื้นที่untuk วัยรุ่นมาพบปะapa dah อ๋อส่วนใหญ่tu yo demo nak pergi kedai teh uh, ในหมู่บ้านนี้yo อารมณ์เหมือนผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่าวัยรุ่นสมัยนี้นี่yo nak พบปะก็tapi yo ไม่มีพื้นที่อะ tapi kita buat kedai kafeแบบนี้รูปแบบอ่ากาแฟสดอ่าอ่านมสตรอเบอรี่ชาเขียวapa ini yo ตอบโจทย์นะorang kampung orangแบบ orang panggil apa ถ้าถ้า orang กินกาแฟtu yo สามารถจับต้องกาแฟboleh tapi orang tak pakai กาแฟtu yo อาจจะกินในรูปแบบชาเขียวชาเย็นส่วนใหญ่พิกัดอ่าduduk depan สถานีรถไฟมาระบุตกเชิญชวนทุกคนมารีlah dah อ่าเราก็อยากรู้จักคุณคุณก็อยากรู้จักเรามาสัก